อันนี้ครับ
เย่
เบียร์ Larue เขามีประวัติอะไรยังไงนะเมื่อกี้เห็นเขาเล่าให้ตั้มฟังอยู่
เบียร์ Larue เป็นเบียร์เป็นเบียร์อยู่ที่ดานังเนี่ยครับเป็นเบียร์ดัง
อ๋อเบียร์ดาดานัง
ใช่ใช่แล้ว
ฝั่ง
เบียร์ของภาคกลางนี้
ก็ ฝั่งดานังเนี่ยจะดังที่สุดแล้วก็จะเอ่อราคาถูกที่สุด
อืม ถูกที่สุดด้วย
ถูกที่สุดด้วย
ใช่กระป๋องละสิบบาท
สิบกว่าบาทเนาะ
ใช่
แล้วก็อร่อยด้วยใช่ไหม
ก็ยังไม่ได้ชิมค่ะเดี๋ยวต้องชิมอ่ะเดี๋ยวน้องบุ๋มลองชิม
โอเคครับ
ให้ในกล้องดู
นี่ครับเบียร์ Larue ครับอาชิมด้วยน้อง
แล้วบอกเลยนะ
<coughs> เบียร์ลาลู
อารมณ์ประมาณไหน
สีมันเข้มเนาะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เอ่ออันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะนะครับ
หวานไหมครับ
เป็นไงบ้าง
มันอารมณ์อารมณ์แบบเดียวกับช้างอ่ะ
ไหนขอชิมนิดนึงได้ไหม
ช้างรุ่นเก่าหรือช้างรุ่นใหม่
ช้างเก่า
ช้างเก่าแต่มันดีกว่านิดนิดนึงอ่ะ
ช้างเก่าอ่ะอ๋อหนูเคยกินแล้วใช่ไหม อ๋ออันนี้เหมือนช้างช้างรุ่นเก่า
นิดนึงอ่ะ
หรือมันคืออะไรลีโอ
นิดนึง
ก็โอนะ
ไม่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 ใช่ลีโออ่ะ
อ๋อ
มันประมาณไหน
โออยู่นะ
ครับโอเคไม่เข้ม
ก็ไม่เข้มเท่าช้าง
ไม่เข้มเท่าช้างรุ่นเก่า
ใช่ไหมครับ
มันเบากว่า
สิ่งเหล่านี้ไม่ดีนะฮะผู้ปกครองก็ควรจะ
อ่ะ
พิจารณาด้วยนะ
สิงไง
พอดูคลิปแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยครับ
ได้
เคยกินช้างป่ะล่ะช้างรุ่นเก่าอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันจะดีดีกว่าช้างรุ่นเก่าหน่อย
เป็นไงบ้างปะ
มันจืดกว่าช้างนิดนึง
มันไม่เท่าลีโออ่ะ
มันเข้มมันเป็นไงนะพี่อาร์ต
เหมือนกับช้างสมัยก่อนนิดๆแต่ก็
มัน มันจะเข้มเหมือนช้างรุ่นเก่าอ่ะแต่ว่ารสชาติมันจะดีกว่า
นี่ฮะ
ที่ว่า
Larue ครับ